ด่วน ปอ ตนุภัทรรับแล้วมีการใช้ยาเสียสาวจริง สร้างความฮือฮาเกิดขึ้นในสังคมอีกครั้งจากกรณีตรวจพบ Alprazolam หรือยาเสียตัวในเลือดพยานบนเรือ คดีแตงโมนิดาหนึ่งราย โดยยังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นบุคคลใดบนเรือ แต่ในวันเดียวกันนี้เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์เพิ่มเติมอีกว่าหนึ่งในสามคนบนเรือที่ตรวจพบ Alprazolam ยาเสียตัวคือใคร ซึ่งไม่ใช่แซนกับกระติกแน่ เพราะทั้งคู่ไม่ได้ตรวจ โดยทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้เปิดเผยว่า ล่าสุดปอตนุภัทรเจ้าของเรือรับแล้วใช้ยา Alprazolam เองเพื่อแก้เครียด กรณีเลขาผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยผลการตรวจเลือดพยานบุคคลในเรือ คดีดาราสาวแตงโมนิดา ว่าพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปิน ชนิด Alprazolam หรือยาเสียสาวจำนวนหนึ่งราย โดยหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสเปิดเผยว่าปอตนุภัทรยอมรับว่าเป็นตนเองที่ตรวจพบยา Alprazolam ซึ่งยาที่ใช้เป็นยา Alprazolam ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม โดยได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่ง อ้างว่าเป็นการกินยาเพื่อแก้เครียด ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ